อ๋อแล้วเคยมีเคสแบบแอดมิดต้องนอนโรงพยาบาลใหญ่ๆเลยไหมจากการแพ้ฝุ่น
อืม อ่าก็จะมีเคสของเพื่อนจังเองอะไรเงี้ยค่ะที่เหมือนกับ
อ๋อ
เขาเหมือนกับมาด้วยกันที่เหมือนแมวจามอันนี้เป็น
น้องแมวอืม
น้องแมวอืมก็คือจามแต่ว่าจามค่อนข้างหนักอะไรเงี้ยค่ะจะจามเป็นเลือดเลย
โหยิ่งใหญ่ก็คือเหมือนเด็กอนุบาลใช่
อืม ประมาณนี้ ใช่ เหมือนเด็กอนุบาลใช่อืม
เออ
เหมือนกับตัวน้องมันก็ไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วเป็นแมวหนักประมาณแบบ3-4 กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจามเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโอเคก็เคสนั้นอาจจะไม่ได้เหมือนกับรุนแรงถึงขั้นบางตัวที่จะต้องไปนอนโรงพยาบาลให้ออกซิเจนจากการที่ปอดมันถูกทำลายไปเยอะ
อ่า อ
อืมอะไรปืระมาณนี้อืม
ม ถามนิดนึงแอบถามอันนี้ถามเยอะเลยนะ
เอาได้ได้ได้ยินดีค่ะ
คือ ถ้าสมมติว่าแบบปอดมันถูกทำลายเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้มีความรู้เรื่องเรื่อง
อืมอืม
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือปอดถูกทำลายคำนี้เลยคือมันสามารถแบบเยียวยาได้ไหมถ้าสมมติว่าอะอย่างน้องแมวอะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ เรียกว่ามันอาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม100%แล้วกันอืมรอยโรคบางส่วนอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะทิ้งเอาไว้
อืม อืม
อืมแต่บางส่วนมันก็สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้เหมือนกับกลับมาฟังก์ชันได้
อืม
อืมแต่ว่า structure อะไรเงี้ยค่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อมันก็จะปรับตัวไปของมันอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าปอดหายถูกไหม
อืม อ่าใช่ใช่อืม ยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่เคยเจอถึงขั้นนั้นอืม
<laughs> โอเค <laughs> ถ้าปอดหายมันเกิดขึ้นได้อาจจะอืม
เกิดขึ้นได้อาจจะเป็นแบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เหมือนกับปอดมันหายไป
อืม เอออยากให้น้องเซียงแนะนำวิธีการดูแลถ้าสมมติว่าเออเรามีสัตว์เลี้ยงอะ basic เลยก็คือหมาแมวเนาะ
อืม อืมอืม
ที่แบบเออใกล้ตัวเราอะไรเงี้ยค่ะหรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆเนี่ยถ้าในเรื่องของฝุ่นอย่างแบบฤดูหนาวอะไรเงี้ยฝุ่นมันก็จะเริ่มมาเรามีวิธีการดูแลรักษาหรือแบบเบื้องต้นแบบวิธีเก็บสัตว์เลี้ยงของเราให้ปลอดจากฝุ่นยังไงบ้างละกัน
อ๋อ อะถ้าสมมติว่าเป็นคนอันนี้แล้วเราก็เหมือนกับใส่แมสเนาะก็เคยมีเด็กเหมือนกับเป็นเด็กเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาถามหมอเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าแบบเอาหมาใส่แมสได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะไม่ได้เพราะว่าตัวแมสมันออกมาแบบมาให้เหมือนกับหน้ากับหน้าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อืม
สิ่งที่ทำได้ก็คือหนึ่งเลยก็คืออาจจะเหมือนกับเอาน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าบ้านแล้วก็อาจจะเอาน้ำอะไรเงี้ยค่ะลูบตามตัวให้ฝุ่นมันออกอืมแล้วก็อาจจะเปิดเครื่องกรองอากาศช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อืม อืม
หรือช่วงที่ฝุ่นเยอะๆก็คืองดเอาน้องออกไปเล่นนอกบ้านให้อยู่แค่เหมือนกับในบ้านที่เหมือนกับมีเครื่องกรองอากาศน่าจะดีกว่า
อืม